Audio Jungle. Audio Jungle.
รักการเรียน เพียรทำดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วน้ำเงินขาว โรงเรียนดีวิถีวัฒนธรรมชุมชน โรงเรียนบ้านดินดำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 มีพื้นที่ทั้งหมด 6 ไร่ 1 งาน 10 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 4 หมู่บ้าน คือ บ้านดินดำ บ้านสันมะแฟน บ้านร่มโพธิ์ทอง และบ้านดอนแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2500 ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 130 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 11 คน โดยมีนายสิทธิโชค พันวานิชกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 ซึ่งทางโรงเรียนบ้านดินดำ ได้แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ 1. กลุ่มงานวิชาการ ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดการศึกษาให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร พัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. กลุ่มงานบริหารด้านงบประมาณ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณการบัญชีพัสดุให้ถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล ได้มีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคลากรให้ตรงกับความรู้ความสามารถ ปฏิบัติงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ส่งเสริมบุคลากรได้พัฒนาตนเองเพื่อเป็นครูมืออาชีพ และ 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป ทางโรงเรียนใช้หลักบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานหรือ School Based Management โดยทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงาน การกำกับติดตามและการประเมินผล เพื่อบรรลุตามวิสัยทัศน์พันธกิจของสถานศึกษา ตลอดจนนโยบายจุดเน้นของต้นสังกัด จากการขับเคลื่อนพัฒนาที่ได้กล่าวไปข้างต้น ส่งผลให้ทางโรงเรียนบ้านดินดำได้รับรางวัลต่างๆ อันเป็นที่น่าภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ โรงเรียนได้ผ่านการประเมินและได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทั้งในระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม และมีห้องเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยมจำนวน 8 ห้องเรียน ได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ระดับภูมิภาค รางวัลเหรียญทองแดงเรื่อง กิจกรรมสร้างทักษะชีวิต F4 Skills ด้วยการปลูกผักไฮโดรโปนิก และทางโรงเรียนมีผลการดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนสุจริตระดับดีเด่น ตัวแทนของนักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันกล่องเกม ร่วมกับค่ายใฝ่ดีต้านภัยยาเสพติดหอฝิ่น โรงเรียนได้รับรางวัลโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีคุณภาพระดับ 2 ดาว คณะครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีทั้งในระดับประเทศ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา และทางโรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธต้นแบบ ประจำปีการศึกษา 2566 อีกด้วยค่ะ โรงเรียนบ้านดินดำยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียน พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีทักษะชีวิต เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนและประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ